คุณฤทัยคะบางทีผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะ
อืม
เวลาไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นเหตุผลทางจิตวิทยาเล็กน้อย
ค่ะ
คืออยากจะได้ไม่ไซส์ S ก็ไซส์ M ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองไปไซส์
ค่ะ
L หรือว่าไซส์ XL นะคะ จะรู้สึก
อืม
กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ
เออ
แต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยเขามีเสื้อผ้านะคะที่ผลิตมาสำหรับคนที่อาจจะมีน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเกินมาตรฐานไปนะคะ
ค่ะ
ด้วยไซส์ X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  L ค่ะ มี X สี่ตัวด้วยกันนะคะก็เป็นขนาดใหญ่มากค่ะ
กี่ตัวคะ อืม
ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเป็นรอบอกเนี่ยจะรอบอกประมาณ หกสิบสี่ นิ้วค่ะ แล้วก็รอบเอวนะคะอยู่ที่
ค่ะ
หกสิบ นิ้วค่ะ ที่ผลิตออกมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอบรับกับความต้องการในประเทศนะคะ ที่ตอนนี้คนอ้วนในอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเยอะเหลือเกิน
อืม แต่ว่าแนวโน้มนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยแสดงว่าคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในอังกฤษนั้นมันมีจำนวนเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
จากการเข้าไปไปศึกษานะคะแล้วก็ไปอาจจะรวบรวมจดเป็นรายละเอียดมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอังกฤษนะคะมีคนที่มีปัญหาด้านความอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินนั้นมากถึง
ค่ะ
ห้าล้านห้าแสน คนนะคะแล้วก็มากกว่าปีที่แล้วราว สองแสนห้าหมื่น คนด้วยกัน ถ้าเกิดจะให้นึกภาพนะคะว่าเสื้อผ้าขนาด เอ็กซ์ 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 แอล เนี่ยนะคะใหญ่ขนาดไหนนะคะเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ขนาดธรรมดาธรรมดาสองคนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในเสื้อตัวนั้นได้อย่างสบายๆเลยนะคะเพราะว่าขนาดรอบอกของเสื้อนั้นใหญ่กว่าขนาดเสื้อขนาดเฉลี่ยเนี่ยยี่สิบสอง
อืม
นิ้วด้วยกันนะคะที่หลายฝ่ายก็แสดงความเป็นห่วงนะคะบอกว่าแนวโน้มนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเพราะว่าตอนนี้อังกฤษก็กำลังเจอกับปัญหาใหญ่นะคะแสดงว่ามีผู้คนมากมายเนี่ยที่มีรูปร่างใหญ่โตเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าใช้ชีวิตแบบสมัยใหม่ไม่ค่อยจะได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะคะใช้ชีวิตอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าโทรทัศน์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะคือตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเสื้อผ้าขนาดใหญ่ของเด็กเนี่ยก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน
อืม ตอนนี้เขาก็ไปสำรวจตลาดมานะคะ ปรากฏว่าตลาดของเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ค่ะ ทั้งสำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิง แล้วก็สำหรับเด็กเองเนี่ยขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆปีค่ะ ก็สะท้อนว่าปัญหาเรื่องคนอ้วนเพิ่มมากขึ้นของเกาะอังกฤษนั้น เป็นอีกหนึ่งปัญหาค่ะ ที่นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษนั้นจะต้องเร่งแก้ไขค่ะ